เอ้าโดดเกือบโดนรถไหมเนี่ย ไปนู่นเลย ไปนู่นเลยนะเดี๋ยวรถมา แน่แน่ วิ่งดีๆสิไปกลางทางทำไมมาทางนี้ โอ้แม่ก็นึกว่าอยู่กองขยะเนี่ย ไปตรงทางนู้นเลยทางเลยเดี๋ยวรถมา ไอ้ข้าวไปไหน ฮะ มานี่มานี่ เบรกเชียวล่ะ เห็นอะไรไม่ได้เบรกเชียวจะกินอย่างเดียว นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงทางนี่มาตรงทางนี่ มานี่มานี่ มานี่ หิวยาง ไปนู่นไม่ได้เดี๋ยวรถมาเบ๊ะเลย ไม่เรียกไอ้ข้าวมาอยู่ด้วยอ่ะ หึ ไอ้ข้าวไม่มาด้วย ข้าวนี่เป็นไงวะ นู่นไปอยู่กับไอ้สี่ตาในข้าวมันก็ไม่อยู่ด้วยเด้ ไป เอาเอาเอา ไปทางไหนเดี๋ยวรถมาไปทางไหนรถมาแล้วน่ะ แม่ไปแล้วนะ ทุ่งเดียวพอ